ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดวนครับวันนี้เราก็อยู่ที่สนามช้างอารีนาครับ หมูมือไดโนเสาร์บัต นี่ตันไรบัต
ไม่มา
ตันไรเมียนมาไม่บาทนี่ มือเนอแต่มาซูมอยมือบัต นี่ตันไรเมียนมาไม่บาท เขี้ยวสโรจะเล็มบัต คนเหลมอ่ะ เขี้ยวดูอะฮะ
พี่บอย จะพาไปตรงไอ้ชิงช้าสวรรค์ได้ไหม
ไปตรงไปทำไร
เออไปซื้อของกิน
ไม่เดี๋ยวหายกัน
ไม่ให้พี่บีมีเบอร์พี่นี่
ฮะ
ให้พี่บีมีเบอร์พี่นี่
เดี๋ยวค่อยไปพร้อมกันเดินไปพร้อมกันเดี๋ยวมันแยกทางกันมันจะหาย นี่พามาดูครับไดโนเสาร์ครับนี่ครับอ่ามีชีวิตสิ่งมีชีวิตครับ นี่ครับ หาเมื่อ จวาบจวาบบัด
เออมามีเจอจะนับ
นี่ มมีจรันจนาบัด นี่ กาก็มีนตอนเสกบัดติดมาไง อะไรจงมามือก็นำโกนเจ้าโมบัด โมบันบัด
สายเช้าสายเช้าสายเช้า
นี่บัดอ่อยมือตันไร นี่เต็มมาซุ่มอ่อยมือบัดตันไรบัด
นี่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 สายเช้าแล้ว
นี่อ่อยมือกระมุมไตบัด นี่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  นี่ไดโนเสาร์นี่ อ่อยมือตั้งไดโนเสาร์ตั้งกระมุมบัด นี่ สุดยอดเลยครับ
ต้องขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับเครื่องดื่มตราช้างนะฮะ
นี่
เครื่องดื่มตราช้างจาก
ไดโนเสาร์ครับ นี่ครับ
เขตจอมทองนะฮะ
ตัวใหญ่มากเลยครับไดโนเสาร์ครับ
มาไกลจากกทมเลยนะ
นี่ผงะกระบาลได้ด้วยครับ
จากประชาสัมพันธ์ก็ไม่จะไม่ประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้นะเพราะว่า
นี่ครับ วันนี้ก็อยู่ที่สนามช้าง
วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
อารีนาครับ
นะวันสุดท้ายพรุ่งนี้นะฮะสวนไดโนเสาร์ตรงนี้นะจะเปิดตั้งแต่เวลา
นี่ครับ อ่า
ห้าโมงเช้านะครับยาวไปถึงตีหนึ่งนะพรุ่งนี้
อยู่ มาเที่ยวปีใหม่ครับ
ท่านไหนนะที่อยากจะพาลูกหลานนะครับมา
ที่สนามช้างอารีนาครับจัดทุกปีครับ
ชมนะฮะสวนไดโนเสาร์ตรงนี้เขาตัดเขาดาวพวกเราและชมการแสดงพลุนะครับพรุ่งนี้
นี่ครับไดโนเสาร์ครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะเลยครับนี่ครับ
นะครับเชิญลูกหลานนะครับ เข้าสู่ศักราชใหม่นะปี สองพันยี่สิบสี่ด้วยกันตรงนี้
อ่างานมีถึงพรุ่งนี้ครับ
ยาวๆกันไปเลยพรุ่งนี้ตรงนี้นะผมบอกเลยว่าจะเป็นจุดที่สามารถชมพลุได้สวยที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกท่านนะพลาดโอกาสดีๆตรงนี้นะครับมาร่วมนับถอยหลังไปกับพวกเรานะฮะ
วันสุดท้ายครับ นี่ครับ นี่ครับ
ก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะครับ
ไดโนเสาร์
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จัดเลยครับ
ไปด้วยกันนะครับเปิดรับสิ่งดีๆในปีใหม่
นี่พี่น้อง ไฟแสงสี นี่ครับ ไดโนเสาร์ อ่าบรรยากาศยามค่ำครับนี่ครับช้างแม่มดก็มีครับ มีขนด้วยครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็ เป็นไดโนเสาร์ครับอาปะอาปาก นี่ครับ
เอ๊ะให้ให้ดูหัวไดโนเสาร์หน่อยวะ
ไหน นี่ครับ นะดีน่า นี่ครับ ห้ามเมื่อ จะวาบแล้วครับ นี่ครับ สงสัยหิวข้าวแล้วครับ
ไม่ใช่อารีนาเขาหมายถึงสถานที่
นี่ครับ คอยาวครับ ยังก็ได้ ยังก็เปรตเลยครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีพี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีครับ ไดโนเสาร์สองตัว นี่ครับ ไดโนเสาร์ไอ สี่ตัวครับรวมลูกด้วยครับนี่ครับ นี่อันนี้โกนเวียบัตนี่โกนเวีย นี่กอเวง นะ
มองหน้านายไม่หยุดเลยนี่
ไปไหน นี่ครับ อ่า ปากแหลมครับเมื่อโรยครับ นี่โกนเวียบัต อ่อยมือ นี่ไทยออยเอฟซีบ้านมือบัต
เล่นละคร
อันนี้เขาก็เรียกไดโนเสาร์อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับนี่ครับ อ่าใน ปากแหลมเหมือนเหมือนไอไอ ไอนกอะไรนะนกกระจอกเทศอ่ะ นี่ อะไร นี่ นี่ครับ ให้ดูครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ ไดโนเสาร์มีชีวิตครับ โอ้สุดจัดเลยครับงานนี้ครับ
ขอให้โชคดีครับ
โอ้ นี่พี่น้อง ให้เห็นหน้าครับนี่ครับ โหยาวมากครับนี่ครับ ห้ามเมือด
ต้อนรับทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่อาณาจักรไดโนเสาร์แห่งนี้นะคะไดโนคิงดอมของเรานะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เรารวบรวมไดโนเสาร์มาไว้มากกว่าหนึ่งร้อยตัวหรือว่ามากกว่าหกสิบสายพันธุ์ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่และสายพันธุ์กินพืชสายพันธุ์กินเนื้อนะคะ
นี่ไดโนเสาร์เลย นั่นน่ะ ครับช้างแม่มดครับให้ดูครับ
เรารวบรวมไว้ที่นี่หมดเลยทางออกอยู่ตรงข้ามเซเว่นนะคะ นอกจากกิจกรรมดีๆตรงนี้นะคะคืนนี้เรายังมีมินิคอนเสิร์ตนะคะ
นี่ฝั่งนู้นก็มีครับ นู่นให้ดูครับเอฟซี
สำหรับแฟนคลับพี่ลุลาของเรานะคะวันนี้เรามีมินิคอนเสิร์ต
ครับ นี่หามัดจวบจวบครับ
พี่ลุลาของเรานั่นเองคอนเสิร์ตเราจัดตั้งอยู่ที่ Coffee Camp นะคะหลายท่านอาจจะสงสัย Coffee Camp อยู่ตรงไหน
ครับงานก็มีถึงพรุ่ง นี้ครับ วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายครับ
Coffee Camp ของเราอยู่ที่สนามเทรนนิ่งนะคะหรือว่าง่ายๆเลยอยู่หลังเซเว่นนั่นเองนะคะ นี่ทุกท่านสามารถเข้าไปร่วมชมได้ตรงชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันนะคะ
บรรยากาศยามค่ำๆครับ นี่ครับ
สายมินิคอนเสิร์ตนะสายชิลนะคะสายฟังเพลง
ไฟแสงสีครับ
หรือว่าจะเป็นสาย coffee นะคะสามารถไปร่วมชมตรงนั้นได้เลย
โอ้ไปถ่าย แดงนู่นน่ะ
โดยกิจกรรมของเราเริ่มขึ้นตอนสามทุ่มใช่ไหมคะพี่พี่รอง
ดูครับ พาพี่น้อง เอฟ ซี มาชมครับดูไดโนเสาร์มีชีวิตครับ อันนี้ยังไม่ตายครับ
ตอนนั้นมีบ้านบอลด้วยใช่ไหมคะ
นี่ครับ ยังมีชีวิตอยู่ครับแถมใส่เสื้อสีแดงมี มะเมด้วยครับ
สามารถมารับตัวที่
ขนครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าขนครับนี่ครับ ไดโนเสาร์มีชีวิตครับ
ยินดีต้อนรับน้องไดโนเสาร์สีเขียวตัวนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับนะคะ
นี่พี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ตรงนี้นะคะ
ไดโนเสาร์ครับ นี่คอยาวมากเลยครับ นี่ครับ กอเวงจะนาบ วันนี้มาอยู่ที่
อ่าตอนนี้แฟนคลับพี่ลูลาหลากหลายมากเลย
สนามช้างอารีนาครับ
ใหญ่เลย
ที่บุรีรัมย์ครับมาถ่ายบรรยากาศยามค่ำๆให้
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนคะพี่ดอ
พี่น้องเอฟ ซี ได้ดูครับนี่ครับ ไดโนเสาร์กอเวง คอยาวมากครับนี่ครับ อ่า ถ้าผมพูดยังไงฟังไม่รู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยด้วยครับนี่ครับ ผมอาจจะ แปลภาษาเขมรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ
เชิญด้านในได้เลยนะคะ
นี่นะครับแต่ภาษาไทยก็รู้บ้างครับ
ทางออกของลานกิจกรรมของเราตรงนี้นะคะ เรามีทางออกร่วมกันสองทางนะ
นี่ น้องเอ้ย
ถ้าหันหน้าเข้าพันเลอร์คัสเซิลนะคะ ขวามือจะอยู่ตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือจะอยู่หน้าเมกะโซนะคะหรือว่าเลนไฟสีสีที่เป็นรูปต้นไม้ได้เลย
นี่ฝั่งนู้นก็มีครับ กอเวงจะนาบ บัด นี่ โอ้ยมือเลยบัด กอเวงจะนาบ นี่บัดส่วนไข่กราวก็เมียนเดิมตะโนด นี่ต้นตาลครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นตาลภาษาเขมรเรียกว่าเดิมตะโนด นี่ ก็มีของเล่น ของเล่นเด็กเล่นก็มีครับท่านใดสนใจก็ พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้ครับอยู่ที่สนามช้างอารีนาหรือว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ นี่ครับ
หัวหน้ากับลูกน้องเก่าเขาคุยกันมาตรงนี้นะคะ ถ้าทางจะคิดถึงกันมากหนูดูทรงแล้วเนี่ย ด่ากันไปแค่ถึง
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ถ่ายให้ดู แค่นี้ก่อนครับเมื่อยมือครับเดี๋ยวขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ นี่ ให้ดูหางครับ นี่พี่น้อง ไดโนเสาร์ครับ ครับก็สวัสดีไปยังแฟนเพจรถน้ำแต่งซิ่งแต่งสวยด้วยครับ นี่ครับเงี้ยแน่นมมือไดโนเสาร์บัต หน่วย อ่า สนามบุรีรัมย์บัต นี่ นี่ ปล่อยมือจีเจี๊ยบัต ขนมก็มีบัต อู้เจริญลัก นี่อ่อยมือบัด โอ้ยเจริญลักแม่เอาบางปอน นี่ ไดโนเสาร์บัดรั่วนูบัดเต็นเงือบบัด